ดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องมือห้องนกค่ะเนาะให้มวนสื่นโฮนแซ่กันสุภูทุกคนจากบ้านมาโดนหลายบ่ได้เมื่อบานกันจักหน่อยเนาะค่ะ
ไม่รู้ฟังเลย ไหวร้อย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ซื้อหยังคะ
ไอ้ร้อยวะ
ถามว่าซื้อหยัง
ถ้ายังแล้วไม่บอกเจอกับอ้าว ไม่รู้ฟัง ก็จำว่ามึงเจอไร ถ้ามาพี่เจอไร
จังสันค่ะ
ตอดจันกับแต่ว่าเดี๋ยวที่จังจันคือปนัน
จังสันนะคะชื่อหยังคะ
เจอทองกับ
ซื้อทองเนาะ
ทองเฉยๆก็ไม่ใจทองเนาะ บ้าใครเปรตนะ
คนหลังชื่อหยังจากคนหลังนั่นค่ะ
แอดปีด เจอแก้วกับ
ซื้อจอก
แก้วกับไม่ใจจอก ที่แตกบาดตีนเอานั่น อืมอย่าอย่าไปจ้า เจอโต้กับไม่ค่อยตาม ตำตาได้คุยตอบ ปักลอก็ตาม เฮ้มันยืนนานไม่เคยตามบอกเองเลย บ้าปะ
ก็นี่ซื้อทองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมหน้าตาหน้าฮักไหลนะคะ
ครับ
เป็นตาฮักเถอะเนาะ
จ้า ไม่รู้ฟังเลย
ภาษาอีสานนี่บ่เว้าบ่ได้บ่คะ
อะไรวะ
ภาษาอีสานนี่เว้าบ่ได้บ่ ไม่ได้เลย
บ่บ่บ่อยไร
เว้าบ่ได้บ่อีสานบ่
ว่ามึงแรกไม่เป็นเออกับพี่แรกไม่จับต้องปัจจัยสั้น
เป็นหยังบ่ฮัดเว้า
อะไรวะ
บ่ฮัดเว้า
ให้ว่าวนไม่ประกัดเลย บ้า น้อง
ค่ะ
น้องจิ้นมาอยู่นานแล้วไหมมาอยู่เมืองใต้
อุ้ยมาอยู่โดนสิบปีแล้วค่ะ
มาโดนสิบปีกับอ้าวมาอยู่นานสิบปีเดี๋ยวนี้ แรงแรงแรงแล้วตัวควงตาเปรตแบบเบือแต่การรุ่นเลยตาไม่มา
ดีใจหลายหลายได้มาฮอดการกินอดีตมือนี้เนาะค่ะเป็นครั้งแรกที่เคยมาเนาะ
ครับร้อย จริงปัจจัยสั้นน้องช่วยสอนให้พี่
ได้อยู่ค่ะน้องสิหาไทยเนาะค่ะ
ครับ
ถามมาโลดถามมาโลดสิ อยากหูอันหยังถามมาโลด
ไม่รู้นะครับรู้น้อยลงตั้มแกนะ ปัจจัยสั้นน้องตะวันมะละกอ
มะละกอนี่บักหุ่งค่ะ
บักกุง มันรอยร้อยตัวบักกุงเคยอะไรบักกุง จะเดินรถก็เคยบักกุงมันเลยคุง
มะละกอนี่บักหุ่งเนาะค่ะ
ครับ ตอนนู้นน่ะน้องนุ่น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 
ขนุนนี่บักมี่ค่ะ
ขนุนบักมี
ค่ะ
ถ้าอย่านัดนะน้อง
บักนัด
อย่านัดบักนัดแต่ตัวว่าอย่านัด
กยานัดนั่นแหละค่ะเหมียนกันเนาะ
อะไรก็
เหมียนค่ะ
แล้วไม่รัดก็เป็นอย่างแต่เมียนว่าเหมือนกันนี่ ตาว่า ชมพูวะเนาะ
ส้มพูนี่บักสีดาค่ะขนมจีนนี่ข้าวปุ้นขนมจีนเป็นเอิ้นว่าข้าวปุ้น
อ๋อขนมจีนข้าวปุ้นถ้าว่าใบชาพลู
ผักฮีเลิน
อ๋อ ผักกีเลิน ตา คือชมพู
ส้มพูนี่บักสีดาค่ะ
ชื่อห้อมชมพูบักสีดา ไม่เห็นไม่เล่นบุก็อยากวรนุชเนี่ยบางนี่ก็เป็นชื่อเนี่ย คนนั้นคนหนึ่งเดียวยืนเดียวลังโรงเคยวรนุชเลยนี่อ้าวเป็นแรกนะจ๊ะ บ้าทุก ห้ามไหม ห้ามน้องนะ
ค่ะ
ถ้าว่าจิงกาเนาะ
กิ้งกาเอิ้นว่ากระป๋อม
กระป๋อม
มันไอมีบ่คะกระป๋อม
มีครับ
มันคืออันหยังคะ
คือโบสถ์ที่ตั้งป่าจางนั่นครับ กระป๋อมครับ
อยู่ใสคะ
อยู่ที่มือครับท่านหัวแตกหนามข้าวเลยเนาะ
เฮ้ยหวังบันทึกลาก่อนนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆปรบมือจากหน่อยนะคะขอบคุณหลายค่ะ
ร้อยจินตราก็มานักร้องลุยขึ้นดีกว่าป้าเลยครับเอออารมณ์มาลุยมัด ศิลปินไปในงานนี้จริงบ่อยจัดโอ้ย โอ้ย คอย จินตราไม่เนี่ยแก้ว ทีนี้กูว่าเต้นข้างนี่มันใหญ่จินตรา จินตราตรงนี้ดีกว่านี้ น้องเจ้า
อ่านวัดนี้นะเอา
มาน้อย
มามานะ
แต่บ้านอยู่ไหนน้อง
มาอยู่ไอ้เรือน
อ๋อ ไอ้ร้อย ชื่อไรน้องเจ้า
อยู่มุงมิงอ่ะ
น้องมุงมิง
อ่ะ
นามพระคุณเลยน้อง
อ่าแกกำอ่ะ พอกับผีอำอุ้ยเฉยเดียวเนี่ยนวัดนี้นะอ่ะ
ครับ
เจอได้อ่ะเดินอ่อนว่ายิ่งยิ่งอยากเป็นอีอะนอง อยากนะอ่อนว่ายิ่งยิ่งมาเป็นอีอะนองอ่ะ มาเป็นอีอะไม่อ่ะเป็นอีอะนองอ่อน
ให้ไรก็ว่า
เรามาเป็นอีอันนี้
ฮิปลวงคิก
อ๋ออันนี้อีอี เป็นอีอะนอง ตอนนี้เมืองได้รวมอนุวันประชาชนแต่แย่ มาอ่อยตามาอีอันอ่อนแม่กันร้องฮีอีตามาอีแน่นมัน ทำให้ประชาชนแต่แย่
คนรักชาติก็ลุยไม่รักให้เพศนี่หลักรู้แล้วได้ภาษาอยู่
เจอได้อะอาปีเจอทองกับแม่โอ้ยเจอบาทหนึ่งแอะดอกมื่น จำยำน้ำแม่โอ้ยแม่เดิน ได้เป็นพวกนอนลองยุ่มยาวยุ่มเย็นยุ่มอ่ำอืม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  จืดไรก็เดินเจอทองเจอมาหนึ่งแอดรองมื่น คนนู้นเจอไรอ่ะอะเจอแก้ว แม่เอ้ยเจอดังอามาได้ เจอแอล แค่ที่เจอกูแก่คุณมันเกลียดนักด้า เออเจอแอลกะกับไม่ดีอย่าเจอเลยเจอแอล เจอแอลเวลาแตกแล้วไม่ได้ไม่อ่าน จะออกมานี่อย่าแอลแตกไรไร คุณนู้นเจอได้อะกะ
ไม่ปักมาตามกูอีกที เล่นกับจินตลาตอบเอง คุณเปรย์กูไม่เล่นด้วยกูกลางบาป เลยอยู่ที่รวยร้อย มาพระผมมันจบเลย พี่ไม่รังเกียจน้องสาว
ดีใจอาจจะเป็นมาอย่างเกียรอ่ะ
มีพวกไม้เนาะ
ไม่อ่ะเป็นแม่ไม้อ่ะ
คนเลยพวกน้องอยู่น้อย
ไม่รู้ไปเจ้าหน้าแล้ว ม่วมหนุ่มน้อง ซอยก็ม่วนหนุ่มเราน้องเป็นอู้ต่างยืน เป็นไรอู้ต่างยืน อู้ต่างยืนอ่ะ นอนน้ำน้ำนอกน้ำนอกน้ำนวดเลย ยอยกันม่อน นั่นอ่ะ
เลยแล้วตึ้งน้องบ้านอยู่น้อย
บ้านน้อง ไม่ได้จำได้แล้วนี่น้องมาแต่เด็กบอกอืดดึงนุกโอ้ พ่อแม่พ่อแม่อืดน้องเด็ดแล้วกับแม่ดุมน้องน้องนุ่งอ่อนเหนียวอ่ะ น้องลำบากมาน้องน้องยกขึ้นมาจงนมกินเอง
โอ้ลำบากกัน
นั่นอาจนมน้ำร้อนเองนมนมกินเองทำเองตันไม่นะ
แต่บ้านน้องน้องจำลักษณะได้ไหมอยู่แบบน้อย มีประตูไหม
ประตูมีร่องตั้งแต่ไม่ปิด มีแต่ทางเข้าทางออกกลมกลม
มีหลังคา
ไม้เบอร์ไม่เป็นปูนกลมกลม อยู่ในลูกโถนี่เจ้านี่หัวคืด มันเนี่ยกันกลมกลม ตาออกตอกตาม เวลาดึงดูน้ำท่วมกับท่วมน้องอยู่ไม่ได้น้องออกมาอ่า
ไอ้เลย พออยู่ในลูกโถ
อ่า
ฮะ
นั่นน้องนะ ช่วยน้องกระที่อยู่กับผีกันน้องอยู่คนเดียวมานานแล้วอ่ะพี่น้องอ่ะ
ครับ
แต่งงานทักนอนนะอ่ะตอนนั้นที่พี่นะ
ครับแต่งงานก็ได้ได้เมียแล้วก็เออกูจะพอพอ จริง
บิ๊กแอล
ครับ
ปีไปเดี๋ยวอ่านแต่อ่านนอนเลยนะอ่ะ มันนึกว่านักนี่นะนะมกนี่นะนกอันนกอันนกอันอันอันเอ
ลูกกว้างไม้แกไม่ เรียบไปจวดแรงไม่รู้
ไปเดี๋ยวอ่านนออันนะไปเอลอาทำไมน้องอัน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 
มันมันตักก็ร้อยนะนั่งเดียวนี่โยมันก้นนั่นแหละ อารมณ์มันไรกูกันแล้ว มันก้นนั่นแหละ พอกูเหี่ยวก้อยมันหลกติ้วมันวะ ก็อย่างเด็ก ยายอันโรมาเนี่ยมาตึงตักยายมาเนี่ยลูกเดียวสักที่แต่ว่าตัวจริงมันกูมอเล่น วันนั้นไปได้ที่หนูคนหมาก้าวไปตึงว่ะ มาตึงเหืองแรงอ๋อว่าตัวจริงมันโยดีว่าตัวมันเหลาอ่ะ อร่อยเลย ตัวจริงโยดีว่าตัวมันโอ้ก็แล้วเวิร์กแกมาแล้ว ร้อย นี่คือความรักของพี่น้องตั้งเป็นที่มาคือเมียแกว่าด้วยความรักความเป็นห่วงกับศิลปิน ไอ้ร้อยยังต้องไม่รู้ เดี๋ยวมอง ตกมาแกมาตัวเดียวมาแล้วเนี่ยปัดไปรุ่นแล้ว วัดสักทิศเงินมาไม่ตกเลย นัวตกที่เป็ดเลื่อนอ้าว ไม่ตกแล้วโอ้แรงแล้วจริง ดาวตั้งเป็นแล้วไปแล้วไปเราไม่ตกแล้วทีนี้พวกเรานุกแล้ว จริง เนี่ยบ้านเรา ดาวไปแล้ว ปื้
นายโถคะ
ครับ
ลูกชายฉันจากนครเดือนกว่าแล้วรู้ไหมคะ
โตแล้วครับ ผมก็คิดถึงอยู่เหมือนกันกว่าใจแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนพวกเราต้องเดินทางติดตามครับ
ดีแล้วค่ะ
ครับ
นายโถนี่อยู่บ้านอยู่กับใครอะคะ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวเหรอคะ
ครับ
แล้วเมียไปไหนเสียแล้วอะคะ
เมียไปนอนบ้านผัวมันสองคืนแล้วครับ นายมุกผัวอยู่ป่าเตียว เมียก้อยเนี่ยกูนะ เห็นว่าได้ผัวอยู่ป่าเตียว แต่นั้นในกวนพวกผู้พี่ไอ้นวลพวกผู้น้อง ไอ้ไร เมียมึงมีโชว์อันมีโชว์เพื่อกูโดเพ่ ถ้ามีโชว์กูต้องไม่โดนี่มาขอกับกูนี่ แล้วกูอยากให้มันเองกูถือว่าเมียเราก็เติบแล้วมันได้เป็นเรื่องสักที ได้ผัวอยู่ป่าเตียวลุงเออแล้วเมียมึงว่าเพื่อนเอาแล้วมึงมาเจ็บใจไหมแต่เจ็บใจไรไม่จะมาเอากันบนออกกูเดียว ไม่รู้กูจะรู้ว่าเมียกบจูจริงกูรับไม่ได้แต่ไม่ต้นยานเลยมึงมาเสียใจไม่เปื่อนเอาเมีย เมียมีจูมันน่าเสียใจเอาเสียใจไรกูสามารถโบมันได้ว่ากูได้คนโชว์เอาได้ โชว์ที่ได้ได้ทั้งคู่ฮ่า พ่อเมียบอกเห็นมาแต่ ถึงของไปตาเก้าเนี่ยกูว่าอะไร อ๋อกูไม่เกี่ยว ของเพื่อนของเมียนี่ไม่สนไม่สนเลยกูถือว่าธรรมดาคนเราคิดได้มาใช่ไหม นี่เออ คนเรามันน่าได้เราก็หาได้แต่ว่าถึงเวลาครบอยู่แล้ว
ทำไมต้องทะเลาะกับเมียบ่อยล่ะคะนายโถ
รบกันซอยอ่ะดวงไม่ดีด้วยกับเจ้าเมือง เนี่ยผมกับผมนี่วันเดือนปีไม่ชงกันอยู่กันไม่ได้
เลยคะ
ครับ
นายโถเกิดปีอะไรคะ
ผมเกิดที่เออเกิดที่วอกครับ
นายโถเกิดปีวอก
ครับ
และเมียเกิดปีอะไรคะ
เนี่ยเกิดที่ลิงครับอ๋อ แต่วอกกับลิงแม่งเดียวกันเปรตมึงไหม วอกกับวอกปีลิงพี่จะนี่อ๋อ ถึงวันไม่ส่งกันอยู่ไม่ได้ กูวันเกิดวันข้าน ซึ่งเมียก็เกิดหลังวันจันทร์ แล้วไม่การหลังวันจันทร์เลยห้าวันวันเสาร์ดูอ๋อ มั่งก็ปวดแล้ว ต้องเกิดวันศุกร์บอกว่าก็ว่าศุกร์ปากหวานการดับเอา เสาร์กับการบอกว่ามันเผาก็ว่าแล้วการกับเสาร์ต้องเอากันไม่ได้ โอ้ธรรมดาเปลี่ยน เออถึงกูเกิดวันอาทิตย์ เมียเกิดวันศุกร์ คนวันศุกร์กับคนวันอาทิตย์ว่าเป็นนิดตั้งต้องได้มาใจ ก่อยแรงก่อยบุญละ จริง
แล้วนายโตนี่แกเกิดปีวอก
ครับ
นายแก้วคะ
ผมเกิดปีจอครับ
เกิดปีเถาะ
ครับ
แล้วนายทองเกิดปีอะไรอะคะ
เออกับผม กับผมครับ
ฉันถามว่านายทองเกิดปีอะไรคะ
กับผมครับกับผมกับกับผมก็ตามมาเกิดปีอะไรแต่กับผมกับผมเสือจานเลยเพื่อนปีข้านเลย เฮ้ย จีบยิงแรงโตโตแล้วไม่ได้ วันปีข้านฮะ
มันการเร็ว
โต โตเกิดปีไรโต ใช่ไหมแรงอ๋อกูไม่ค้านเลยกูเกิดปีวอกมึง ทำว่างว่างในคนปีวอก ว่างว่างในโตแล้วว่างว่าง เก็บแม่คนปีวอกโตว่าชอบคนปีค้านว่างว่าง ว่างในคนปีค้านตอนเดียวพบกับควันคนปีวอกแล้ว แม่มกูเนี่ยหัวเรือดอก แม่มตั้งจอบตั้งควันได้ตายโห้งโค้งกวาดได้อยู่เตะ ไอ้รอบปริตาย แต่เหนื่อย แต่มึงเนี่ยปรำนักแรงไอ้โตมึงอันดวงมาใจดีอยู่เนี่ยมึงปวดเพื่อนอยู่กูแล มึงมัวเม็ดมึงอย่าปรำนะ อันหัวที่ปากเลือดออกคนเราพูดดีเป็นซี่ปากพูดหมากหมากไม่มีสาระก็ปากเลือดออกไอ้โตติดปากเลือดออกตกต่อยเลยใส่ กินหลอดจองอีปากเลือดออกใส่อะ แล้วก็ไอ้ต่อยมึงอะไม่รู้เลยจับติดยายกูจับติดเลยกัน แต่แม่กูจับติดว่าใครต่อยกูโน้ตอ่ะ ป่าป้ากูไม่ยอม กู พี่พี่น้องกูยังไงเต้ อ่าเอาละ จริงนะ แต่แรกแต่พี่น้องกูบ่จนหัว กูจนหัวระดับบนลานไม่จนหัวบนต้น อ้าว มึงว่าบ่จนหัวอะไรเยอะ ร้อย จริง มึงอย่าลืมว่านายอำเภอวัดท่ามานะคืนนี้นะ ใครต่อยกูเจอไม่พบตัวเดียวนายอำเภอแกวเรื่องนะ ท่านนายอำเภอกระบนนะ นายอำเภอกันตัง ไม่อำเภอเอ้มากันนั่นคือเนียน
แล้วใครต่อยนายโถอะคะ
เด็กวัยรุ่นเตนี่ ไม่มัวแล้วเด็กควรต้องที่นี่จัดเวทโอ้ ไปวามซอยต่อยกูใช่อะ มึงไปแลกแล้วอย่าเด็กไอ้ต่อยแลกดีเด็กไอ้ต่อยไทยอะกูแลกดีเอาตากูตราตาบานได้เลย กูเตือนมันด้วยความมั่งดีก้อยก็เด็กวัยรุ่น ไม่ต้องขอนกวิช่วยอ๋อ มันก็โป้เหลืองเหลืองรอดก็มันก็นึกว่าก้าวข้างเด็กวัยรุ่นนั้น อ๋อพวกปล่อยรอแกจัดจ้อเด็กตายก็เด็กไก่ แต่มึงซอยก็เด็กได้ต่อย ว่ามันยืนกินไอติมกันอยู่กลุ่มหนึ่งเด็กวัยรุ่นถึงที่นี่กูเห็นไอติมย่อยถึงหน้าแข็งแล้วก็กูเตือนกูไอ้เบ้าห้านี่โต๊ะตีนนั่นปังต่อยกูแม่ ผมควรมาแล้วตากู มันต้องควรอะไรมันต่อยกูเมื่อกี้แล้ว มันโลกความสมควรแล้วเลยโอ้ยพี่ แล้วไปแรงปลือตุกตีน มันย่อยถึงหน้าแข็งแล้ว จากที่แต่มันมาโลไม่ว่าควรซ้อหล่อเล็กว้า รู้จักไหมนักมวยรู้จักไหม พูดหล่อเล็กอาจารย์ควรมึงเจอไรฮัดหล่อยาง โอ้แข้งก็พูดหล่อเล็ก มึงอะกูการหล่อเกวียน หมดปีนี้หมดแล้ว แต่ตึงเด็กต่อยเออต่อยกูมึงกินแร่แต่มันน่ารู้ไหมว่ากูนักมวยเขา พอมันต่อยปังกูล็อกปิดเลยโตก เห็นว่าล็อกอันนั้นล็อกอยู่แกจะมองว่าอีเควกู แกตายมึงแน่นะคนกันดวงไม่ดีทำผิดอะไรก็ไม่ดีเลยจัดบ้า ขนาดไปก้าวเซเว่นยังตกตบ ไอ้บาวันวัยรุ่นตบกูในห้างนี่เจ้าวันอยู่ในเซเว่นตบกูดาว ก้อยคนยิงนี่มันยืนกว้างตั้งตึงกูก้าวเซเว่นที่เหลือของกับกูคิดกว่าน้องตีที่ปังตบกู พอตบตบเสียงดังปู๊ดถอยลมไปทิ้งตู้ก็เปิด บอกกันนอกย่อได้ได้ก็คุณกับเด็กเปิดตัวไอ้นู้อ่ะ ที่จริงกูคู่ไปนี่โอ้ อ่ะเนื้อดวงไม่ดีเลย ทำใจทำเปได้ไรปีสิ
ดวงไม่ดีเลยเนี่ยคะ
ครับกินแรกไปเจอไก่ตอดในห้างไก่ตอดเออ พอกาทำไทยที่คุณเล่นมานายกไก่ พอกาไก่ที่มึงเออ ไก่ไรไอ้ไก่ไก่ยังในห้างนี่ไก่ออกน้ำตา ที่ไก่ละพวงมัน ซับไก่ไอ้กูต้องตามคำหนึ่งตีนออกมาล่ะกูเล่นได้เลยอยู่ตำเปต เพื่อนที่ที่โปโลก ฮันอมมาหมดแล้วกูดวงไม่ดีเลยทำใจทำเปได้เลย ก็ว่าแต่เนี่ยมึงเนี่ยมาเล่นนั่งก็บังคับไปเล่นตั้งตีสี่ครึ่ง ชาวบ้านที่ไปกรุงเทพ นอนก็ไม่ได้นอนกูเลยขึ้น ไปเล่นแต่กระบี่ฝนก็ตก ว่าเจ้าร้องเพลงเลยตีตีเก้า ผ่านร้อยไปช่วยทำบุญนั่นว่า เล่นตอนน้อยเวียดนามมาถึงชาวบ้านมาตีใจกึ่งเล่นเลย
เจ้าร้าน ได้เรามาสู่ข้าวเลย มาดีคนเลย เราไปนั่งมัดหลายเจ้าร้านเจอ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  ใช้เอ็นทวิต ร้อย
รถเสียครับ ไปรถเที่ยว
รถไม่ใช่เสียผม มาถือข้าวครับ
ซื้อข้าวได้ที่ร้านซ่อมรถลูก
นั่นร้านซ่อมรถ
หืม หาอันแล้วไปหน้าร้านเซอร์วิสจนซ่อมรถเพย
โอ้ ไม่มีข้าว
มีแต่ข้าวต้มโจ๊ก เอาเปล่าอ่ะ
ไข่เปลือกข้าวต้มโจ๊ก
จนกินออกมาอ่ะ เขียวออกมาอ่ะ
ข้าวต้มโจ๊ก โจ๊กไก่โจ๊กหมู
เจ้าละเครื่อง
อ่ะ ไม่เอา รวยไร ชื่อไรน้องบ่าวหัวเหลี่ยม ชื่อไร
ชื่อลำไย
นี่น้องลำไย
อืมชื่อลำไย
รอยวิ่งเขา
เจ้าของร้านอยู่แค่นี้
นี่ลำไยนะ เป็นดอกไม้ลำไยตอนนี้
ไม่ดอกสองลูกนี่ แปรแล้วเดี๋ยวไม่รู้ดินไม่ดีว่าพื้รู้เป็นลำไยเดี๋ยวเพื่อนนอนเป็นหลัว มีคนด้วยอะ
ลูกใหญ่ไหม
ลูไม่ใหญ่ไปใหญ่ที่ตอนมันหรอก เพื่อเป็นลูอ๋อทุ่งพอรู้เป็นลำไยเดี๋ยวว่าตอนมันเป็นกล้วยแล้วอ่ะ กล้วยปลิดอ่ะ
มันไหวไรมันจะพบ
ลำไยอะเชื่อ
ร้อยจริงเขา มาต้าน น้อง ยังไม่ใจใกล้ข้าว
ไม่ใจขายข้าวไงนี่ก็ชอบรอด จนทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผม ผมหาพึ่งครับ
ตอนนี้อ่ะพึ่งไข่อ่ะ
ครับ เนี่ยไปเล็กป่าไม้ขวดหนึ่งน้ำพึ่งได้ใช่
ขวดอะไรเนี่ยน้ำพึ่งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำพึ่งแต่เดียวโยขวดหนึ่งสี่ร้อยว่า
โอ้เพลงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันเตือน
ไปบ้านเราพึ่งทำรัง เคยแล้วนุ่นบินได้แล้ว
นี่ จะพึ่งไรคอย
ไม่ใช่พึ่ง
ไอ้ร้อย
น้องเอียง
เห็นว่าพึ่งตำรัง
เดี๋ยวมันพึ่งทำกุยบอเพื่อว่าทำนานแล้ว
ผมกูจัดตายโอ้ไป เราไปตายอย่ามา
รมีเป็นที่เกรงขามของชาวมนุษย์ จริงไหมลูก ก็เป็นความจริงจ้ะพ่อ ลูกดีใจเหลือเกินที่ลูกเกิดมาเป็นลูกของพ่อยักษ์อัศกัน ไม่มีใครกล้าที่จะรังแก เดินทางไปไหนมาไหน มีแต่ชาวมนุษย์เกรงกลัวลูก เพราะบารมีของพ่อ จ้ะพ่อ ลูกก็ดีใจเหลือเกิน แล้วไอ้สองคนนี้ล่ะลูก มันเกรงใจเธอหรือเปล่า พ่อพามันมาให้เป็นทาสรับใช้เธอเนี่ย มันก็ดีครับพ่อ ไอ้ผุนแก้วนี่ใช้ได้ แล้วไอ้ตัวเล็กนู้นน่ะ ไอ้เปียกมันขี้เกียจ มันชื่ออะไรนะ ชื่อไอ้เปียกจ้ะ ชื่อเปียก จ้ะ มาโยแปดปีแล้วไม่รู้จักเจอที่ เจ้านี่แบ่งกันแล้ว อยากกันจะกันช่วยเหลือได้ช่วยเหลือได้กันแล้วใจแกรู้จักกับเรา มันขี้เกียจเหรอลูก ขี้เกียจจ้ะ เรียกไม่ยอมลุกปลุกไม่ยอมตื่น ทำไมไม่ตื่นวะเปียก หลับเหม็น ต่อไปดีวันเลยนะ อยากโมโหแล้วตายได้ไปก็ได้ไปเหมือนกับเหมือนอยากสัตว์นี่เขาว่า ไม่ไกลตื่น แล้วทำไมมึงไม่เรียกมันอ้าว ให้หน้ากาปลุกไปแล้ววมขวางจะแล้ว แล้วไปขวางทิ้งทำไม เดินมั่วใจออก ซ้ำเข้มจีไม่ตรงกันจะเข้ม เข้มสั้นจีเหล็กขาวเข้มยาวจีเหล็กสิบสอง ส่วนเข้มนองแต่เปือนนู้เดินเพอไม่ท้าคอย ทีนี้เด็กนักเรียนตามกลัวที่เต่าเลยนะเบ้ากว่าสั้นขาวยาวสิบสองนองเดินเรื่อยแล้ว เปรตกัน มึงก็อธิบายให้มันเข้าใจที่พูนแก้ว มึงกว้างระนาการอย่าขวางเดี๋ยวเราที่รังกันกูเครียดนักหน้าก็มึงน่ะโยน คือหน้าการมันยังอยู่ตามเข้มเข้มเหล็ก แต่เปือนนั้นเอียดแต่เปือนนั้นนั้นมันเดินเร็วว่าเปือน แล้วเข้มเท้าเท้านู้นว่าช่วยน้องไหมอ๋อ แล้วมันช่วยเปลือมคนหน้าเตะกัน จริงกันนะเหมือนในกับคนไอ้ตัวเติบเติบว่าเคยทำงานไหมอ๋อเหมือนเลย ไอ้ตัวนั้นถ้าสมมติว่าเข้มเอียดนั้นถ้าสมมติว่าเป็นทหารก็หลกพ้นเลยนะทหารเกณฑ์เนอ เดินต้องเดินรอบหนึ่งออกทิพวินาทีต่อตามหนึ่งนาที แล้วเข้มเท้านัวช่วยน้องไหม ช่วยแล้วนู่นก็จัวบงเดินตี จีเหล็กได้ก็ตีตะวันแต่จีเหล็กเจ็ดก็ตีเจ็ดจีเหล็กแปดตีแปด แล้วมันยังเตรียมเหล็กเลยยังเตรียมเหล็กทิพร่อง อ๋อ เห็นหลังที่มันว่าเวลายี่สิบสามนาฬิกา แล้วใบจีก็เคยละ ฮะ ฮะ ขวางอะขวางใจหน้าข้ากูแหม ไอ้เรื่องหน้าข้าเปรตนี่โย่ไอ้พี่นี่ ตอนนั้นจริงแล้วนาคาลุ่นแก่หน้าตานี่รถไฟเมืองคอน นาคาลุ่นหน้าตานี่รถไฟเมืองคอนกูว่ากันแก่แล้ว ความลุ่นน้อยตีไอ้เปียกว่าได้พูดแก้วกว่านาคา ลุ่นนานแล้วไม่กว่าลุ่นแก่ทำทิพนาทีแล้วยังเดินเลยไม่นาคามึงกว่ายังเดิน ออกกันยังเดินเลยไปดักแกว่าอิตาปานี้ไปนู่นแล้วอ่ะ ไอ้เปรตว่า มันบ้านะ อุ้ยถ้าแกพูนแกมันเล่าแล้ว เรื่องที่เมืองมันนี่เยอะเลย ไหนแกลองเล่าที่ความโง่ของมัน ให้ว่าโกคำมาโหม แต่เพราะมันจะต้องป้าเพราะเป็นน้องเมีย เมียตายแต่นานแล้วนี่แต่ว่าเมียมันตั้งว่าไปปุ่นแกเออในในกับน้องตายแล้วเนี่ยตุ้มน้องเด่นเปียก แต่กูเอาไปไหนจะกล้องพี่ให้กูนี่ ที่ตีตายก็เอ็นดูมัน มึงอย่าลืมนะถ้ากูตายก่อนมึงมึงเดือดร้อน กูไม่เทเดือดร้อนใจกูไปเป็นพี่รุ่นพี่ พอมึงตายไปรุ่นน้องกูตอนรับน้องไม่อย่าบอก กูให้การรอเปลว เดี๋ยวเปรตก็คู มันบ้าเหรอมาเชิงอีบ้าแต่มันกระดุล ไม่ไกลครอบเท่าดอย แปลกครับพ่อแปลกเนี่ยไอ้ตัวนี้จุดยอดแห่งความบ้า จริง ล้านบ่าวป้มเป็นตำรวจอยู่ชุมพรไอ้เปียกก็ตุกลูกหมวงที่เตียวนิวดวนมด ใครล้านบ่าวป้ม เป็นตำรวจอยู่ชุมพรมากูลาวเอง มึงอะไม่ใช่รบการมึงมึงอย่าทำเท้า คำมันเป็นตำรวจตั้งด่านตรวจกับกูตุกตุกหมวงมาเลย ว่างั้นกูอังแน่นเลย ตามกูตุกไรกูว่า หมวงออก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  หมวงออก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 ว่างกูที่ว่าร้องรถติดแก่ยี่สิบคันเลยพระลัง ของกูไม่ได้ไปหายอยู่ ไอ้โมนุยแทงกันแทงเพื่อกันกันหน้าไม่พอยนายดักตรวจอยู่ หมวงออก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  ไอ้บ้านว่า ต้นบอกแต่กำลังกำเดียวแต่หมวงอันผมรู้จักเพ ก็พอเตียวลังมากว่าร้อง หมวงออกร้องเออ ลวงไปกินทิพน้วย พอเตียวลังมาแล้วตามกลัวตุกอะไร กลัวดำ หมวงต้องดำเออลวงไปกินทิพน้วย พอเตียวลังมาแล้วตามกลัวตุกอะไรกลัวแทรก มันน้องแทงเออลวงไปกินยี่สิบน้วย พอเตียวลังมาเตียวเนี้ยเตียวพระเอกเตียวนิวดวนมัน ตามกลัวตุกอะไรกลัวแทรก มองเปี่ยมเส้นเนอะลิงเส้นเลย ลิงเต้นเหรอ กลวบกลวบช่องที่แรกยกมือขึ้นตาเบกกวนรุ่นเดียดที่นิ้วแล้ว ยังแต่ว่าแม่มือกับนิ้วก้อยแล้วตาเบ้ได้แล้ว เต้นหรือวะเออ กูเห็นด้วยตาย เตะตำปลื้อกู น้ำตำเปลือกูตำใหญ่บัดที่คนกูหายเหมือนกันดังรองกลางจากเบ็ดออกมาถอยกูจับไม้กันปลานุ่ง พี่กูวัน โอ้มันแปลกนะก็ตอนโยเมืองมนุษย์นุกกี่แล้วโยกับมัน ไปอบรมไม่ได้ตอนวันอบรมยิงปืน ไปอบรมที่ประจวบ ไปกันที่คน จังหวัดหนึ่งที่คนที่คน ป้มกายเปียกกันเป็นตัวแทนจังหวัดตรังตอนนั้นเราอยู่ตรัง อาตั้งนายอำเภอว่าปูนแก้วกายเปียกเลยกันใจกลางบ้านร่องคนไปวะ ไปตัวตุกปากปากเนื้อปากกลางปากใต้ปากอีสาน ทุกจังหวัดนี่ตั้งที่ปากประจวบเต็มหมดตอนนั้นไป ให้ก็แยกแถวเลย หน้ากระดานแถวเดียวมาข้าพเจ้า จัดแถวดิ้งนับตลอดนับไอ้เปียกก็ว่างี้บาอยู่ แต่ผมกูลืมเลยกู ผมมองกันนี่ไม่รู้ว่าไอ้ไรนี่ เดี๋ยวนี้ กูว่าเรียกชื่อนัดแล้วกูตัวแทนจังหวัดตรังตอนนั้นนายชวนเป็นนายกพอดี กูว่าไม่พลื้อต่อเดี๋ยวใจไอ้เบานั้นว่าพลื้อกูว่านั้นนี่ก็นับมาแล้วก็กูไม่รู้ที่ กูยืนกลางไอ้ตัวนั้นมันว่าร้อยเอ็ด กูว่าตรัง จะตรัง